Hi ฟอเธอ กะยะไม่รู้นะว่าทุกวันนี้ความสุขของฟอเธอหามาได้จากไหน แต่กะยะอยากบอกว่า ความสุขของกะยะมาจากสิ่งรอบๆตัว นี่คือความสุขของกะยะ กะยะชอบอยู่กับลูกๆหลานๆ ชอบอยู่กับสิ่งรอบตัวที่เป็นตัวเรา ชอบธรรมชาติ ชอบอยู่กับป่ากับน้ำ ชอบแบ่งปัน มันทำให้กะยะมีความสุข นี่คือส่วนหนึ่งของความสุขกะยะที่หาได้ง่ายๆ นี่ฟอเธอ นี่คือสิ่งที่กะยะมีความสุขมากๆ รอบๆมีแต่ต้นไม้ มีภูเขา มีคลอง สิ่งที่พวกเด็กๆเป็น กะยะได้มองเห็นทุกๆวัน มันทำให้กะยะมีกำลังใจ และมีความสุขนะฟอเธอ กะยะอยากให้กำลังใจฟอเธอทุกๆคน ว่าให้ฟอเธอมองหาความสุขง่ายๆในชีวิตฟอเธอที่อยู่รอบกายฟอเธอ ไม่ต้องไปหาไกลๆในสภาวะประเทศเราเศรษฐกิจเราเป็นแบบนี้ สิ่งรอบข้างสังคมที่เป็นอยู่ตอนนี้กะยะอยากหาให้พวกเธอหาอะไรง่ายๆรอบตัวฟออีตอนนี้มาเป็นความสุขฟออีตอไม่ต้องไปหาไกล และฟอเธอสามารถแบ่งปันความสุขให้คนรอบข้างฟอเธอได้เหมือนกัน ฟอเธอกะยะให้กำลังใจทุกๆคนนะ ให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ ทุกๆปัญหามีทางออก และทุกๆการทดสอบ อัลลอฮ์จะให้สิ่งที่ดีกับเราต่อครั้งต่อไปเสมอ อย่าลืมฟอเธอ กะยะเอาใจช่วยฟอเธอนะ และนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของความสุขของกะยะที่มีในทุกๆวัน สุดท้าย กะยะก็อยากให้พวกเราทุกคน โฟกัสที่ความสุขที่มีอยู่รอบตัวเรานะฟอเธอนะ ไม่ต้องไปมองไกลๆ มองรอบข้าง มองโลกในแง่ดีฟอเธอ